สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมในเกม Dead Trigger ทู นะครับ part ที่เท่าไหร่นะ <laughs> part ที่ห้ากันแล้วนะครับผม ก็เมื่อวานก็ไม่ได้ cast นะครับ เพราะมีคนตื้อมามากนะครับ แล้วก็มีคนอยากให้ผม spoil เนื้อเรื่องให้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เล่นนะครับ ก็เลยอยากให้พวกเขาไปดูกันก่อนนะครับ ก็เลยไม่ได้ cast นะครับ ก็มา cast กันวันนี้เลยนะครับ ที่ต้นคริสต์มาสนะครับ แตะไปนะครับ ผมก็ได้ของขวัญชิ้นแรกนะครับ คือไอ้ตุ๊กตาซอมบี้ snowman มานะครับ ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยครับ <laughs> พูดตรงๆ ในในการเล่นนะครับ ไม่ได้เรื่องเลยครับ ผมไม่อยากได้นะครับ อืมขายทิ้งก็ไม่ได้ด้วยนะ และในกล่องของขวัญนี้มันจะมี damage booster นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เอานะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ หวง <laughs> นะครับ ขอเอาไว้เล่นนะครับ ในด่านปกติ challenge นะครับ ก็เราจะใช้ฝีมือกันล้วนๆครับ ไม่ต้อง damage booster นะครับผม อืม ปืนผมก็ยังแรงอยู่นะครับ damage booster เก็บไว้นะครับ อืมโอเค เก็บเงินก่อน เราจะมีตัวปั๊มเงินให้แต่ละด่านด้วยนะครับ ต้องเก็บ อ่า แล้วก็ไปที่โหมด แคมเปญนะครับ ก็ South America Campaign วันที่ห้าแล้วนะครับผม ใช่ป่าวะ ใช่ห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ลดเสียงเกมลงแล้วนะครับ ก็มันจะเป็น อืม ทำไมวะ ให้เราไปนั่นเหรอ Destroy อ่ะ เข้าไปเลยดีกว่า เข้า mission เลยดีกว่า ขี้เกียจแปล <laughs> รู้สึกว่าจะให้เราไปทำลายเรดิโอหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับ เพราะด่านไอ้ Seek and Destroy มันจะมีทำลาย ไอ้เครื่องส่งสัญญาณที่เป็นลำโพงด้วยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าด่านนี้จะเป็นอะไรหลังจากที่ครั้งก่อนนะครับ เท้าความเดิมก็คือเราเข้าไปที่ห้องรับรองห้องหนึ่งครับ ที่เราเจอพี่คนหนึ่งผมขาวครับ ที่เขาใส่ชุดแบบกึ่งทหารนะครับ หรือเปล่านะครับ แล้วแกก็นั่งตายอยู่นะครับ ตอนนั้นนะครับ เราตัดจบตอนนั้นนะครับ อืม เราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราไปถึงตรงไหนนะครับ เอ้ย เราซ่อมเครื่องอยู่ตรงนั้นเหรอ อ๋อ ใช่ นี่ไงห้องเดิม ใช่ครับ ห้องนี้แหละ ที่เมื่อวันนั้นเราแคสมาถึงตรงนี้ครับ ปล่อย toxin ชิบหายแล้วทำไงดีอ่ะ โอ้ยเพน โอ้ เร็วเร็วเร็วอุ้ยชิบหาย <laughs> มาถึงไม่ทันได้ถอน ไม่ทันได้หายใจเลยครับ หายใจหายคอเลย โอ้โห ไม่ให้กูลุยเลยเหรอ สารพิษกำลังวิ่งไล่ตามหลังเรามาติดๆเลยนะครับ เห็นอย่างรวดเร็วครับ เฮ้ยหมู หมู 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฉียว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 แม่งขาดหมูไม่ได้ครับ พูดคำเดียว ทำไงดีวะ กูจะตายก่อนไหมเนี่ย ไอ้ห่า เออ เอากระสุนมานี่ ให้เราให้เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการเปิดประตู โอเค อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นลูก ใจเย็นลูก อุ้ยมาแล้ว ทำไงดี โอ้ยกูถูกรุม อืม ไม่ทันได้แอมหรอกครับ นาทีนี้ โอ้โห แต่อันนี้ผมได้แอมนะ <laughs> มันแอมผมแน่นอน โอ้ หนีก่อนนะครับ ไปตั้งหลัก เอาไงดีตรงไหน อ่า มีถังแดง สุดยอด อย่างนี้เลย เออ ใช้ minigun นะครับ ล่อมันมา โอเค เติมกระสุนให้ครบ เปลี่ยนเป็น เอฟ เอ็น ดีกว่า เก็บเงินนะครับผม ได้ booster ชีวิตด้วย เอาชิบหาย เฮ้ย ให้เราหนีอีกเหรอ แม่งจะให้หนีไปตรงไหนกันเยอะแยะ ยิงล่อมันไว้ก่อนนะครับ ถังแดงนี้อันหนึ่ง คิดว่าคงจะได้ใช้เป็นประโยชน์ เอ้ยหมู เราทิ้งหมูไม่ได้นะครับ หมูคือเงินของเรานะครับ อืม แล้วจะไปไหนต่อวะ ห้ามไปเหยียบ toxin นะครับ สารพิษนะครับ เดี๋ยวอาจจะทำให้เราตายได้ อืม ตายได้ ตายได้ โอ้ย ถูกรุม เอาไงดี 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 อุ้ยชิบหาย เหยียบสารพิษ จะออกทางไหนล่ะครับ ผิดทาง งานงอก ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนมีด save กระสุนไว้นะครับ เหลือแต่หัวยังไม่ตายอีก เหลือแต่หัวยังไม่ตาย โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังมีพิษอยู่ อ่ะ เปิดประตูนะครับ โอ้ย ตายคานอย่างนี้เหรอ น้องคานอย่างนี้เหรอน้อง นี่จะเอาอยู่อีก เออ ตัว ตัวต้านสารพิษนะครับ ชิบหาย toxin ไล่มาอีก อ๋อ นี่จะฆ่ากูให้ได้เหรอเนี่ย toxin จะเยอะไปไหน อ่ะ ถึงแล้ว Objective complete แล้วครับ แค่หนี toxin เองว่ะ โอ้โห แทบไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> อือหือ part ต่อไปก็ไม่แน่ใจนะครับ ว่าเราจะไปกันที่ไหน แต่เรามาถึงห้อง toxin แล้วนะครับ ที่เป็นห้องสารพิษแล้วนะครับ โอเค อืม ดีมากนะครับ อืม โอ้ยมีรหัส ไอไอโซโทปอะไรนี่ด้วยเหรอ อืม โอเค อ่า ก็ไปด่านต่อไปแล้วนะครับผม ปืนก็แม่งยังไม่ปลดล็อกที่อะไรสักอย่าง <laughs> โอ้โห มาหา blueprint ยากจริงๆนะครับ มีคนถามมาว่า blueprint หาจากไหนนะครับ blueprint หาจากการทำ mission ในเกมนะครับ ไม่ว่า mission อะไรแม่งก็มี blueprint หมดแล้วครับ แต่ฆ่าบอสให้เยอะนะครับ เข้าไว้ ก็จะมี blueprint โผล่ออกมานะครับ แม่งมึงล็อกสิบเก้านาทีอีกแล้วนะครับ อืม เออ ก็รอไปนะครับ ระหว่างนี้ก็ไป cast ทินนี่ทิปก่อนนะครับ อืม ก็เงินมันก็ยังไม่ปั๊มให้กูเลย จะมีอะไรสักอย่างไหมเนี่ย อืมเราจะเล่น Daily Job ดีไหมวะ อันเล่นดีกว่า <laughs> ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับอืมแล้วเล่น story เสร็จแล้วก็ต้องมาเล่นนอกเรื่องด้วยนะครับเพราะเป็นการเก็บเงินนะครับ สามหมื่นหกพัน ไม่เอาได้ไงครับ ยิ่งช่วงนี้จนๆอยู่นะครับถ้าซื้อดาบซามูไรคาตานะเสร็จแล้วนะครับคงพูดว่า หมดตัวครับ <laughs> หมดตูดหมดตัวกันทีเดียวนะครับ ก็มาโผล่ที่ เมืองเก่านะครับ <coughs> ให้เราช่วย ผู้รอดชีวิต ถ้าจำไม่ผิดนะ อาหมูอ่าหมู โถ่กูจะยิงหมู เออได้ไม่ทำไมผู้รอดชีวิตเจอง่ายจัง <laughs> ดีแล้วเจอง่ายก็ดีแล้ว <laughs> เอามาข้างหลังอืออือหัวหลุดสิครับ อ้าวเฮ้ยแม่งช่วยมาเสร็จแล้วจะตายโอ้โหชิบหายตายแน่นอนอืมอืมฮิวก่อนอ่าฮิว อือหือแม่งต้องใช้ระเบิดไก่เลยมันเสียของไม่เล่า เออ เสียดายของ นี่นี่นี่เรากำลังโดนลุมเหรอครับทำไมคุณไม่เดินไปไกลๆล่ะครับทำไมไม่เดินไปไกลๆล่ะครับ โอ้ยตายกับเรากำลังโดนลุม เดี๋ยวเดี๋ยวขอหาหมูก่อนนะ อย่าอย่าเพิ่งไปอะไรกันตอนนี้นะเออ หมูไม่มีว่ะ อ้าวชิบหายอืมันจะมาเลยจากทุกสารทิศครับ โอ้ยอีซันต้า อืมมานี่ ตายห่าหมดแล้ว มีถังแดงใบหนึ่งไม่ยิง อุ้ยหมูอืมกำลังหาเธออยู่พอดีนะครับ
I'll take that.
หมูเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ครับ <laughs> พูดตรงๆ เฮ้ยน่าจะใน mission น่าจะเพิ่มระเบิดไก่เข้าไปด้วยนะหาระเบิดไก่กับหาหมูนะไม่ต้องไม่ต้องถังแดง รอพวกมันมาก่อนนะครับแล้วซัดถังแดงเขาให้ มามากันเยอะๆมากันเยอะๆมากันเยอะๆเอา สัตว์เอ้ยไปทำอะไรเขามานี่ อืมอย่างพวกแกต้องเจอกับฉัน มานี่นี่ เอาชิบหายไปอยู่ข้างบนอีกอืม จะต้องยิงคุ้มกันนะครับไว้ ไปไหนต่อ อย่าบอกนะเปิดประตูไม่ได้เออเปิดได้เออต้องฉลาดอย่างนี้ดิ ถีบแม่งเลยอ้าวโอ้ยกูจะยิงตัวสุดท้ายก็ไม่ได้อีกโอ้ ได้แค่สองหมื่นห้าไอ้คูณสองนี่ <laughs> ลืมลืมนึกไปครับได้ห้าหมื่นนะ โอ้โห ได้ห้าหมื่นนะตอนแรกคิดว่าสามหมื่นหก สามหมื่นหกนั่นมัน ค่าค่าเริ่มต้นครับสามหมื่นหกนะครับสตาร์ทที่สามหมื่นหกแต่จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับฝีมือเรานะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับ Tech Level ด้วยนะครับ อืมแม่งก็ จบไปแล้วนะครับ ก็ปลดล็อกยังวะ อีกสิบหกนาที โอ้โห แม่งมึงปลดล็อกให้กูไม่ได้เหรอ กูใจร้อน <laughs> ก็ part นี้ขอพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมา cast part ต่อไปนะครับ ก็ชื่อเมืองอะไรก็ไม่บอกนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขอพอก่อนนะครับ สวัสดีครับผม